ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมได้นำบทความที่น่าสนใจของคุณเปลวสีเงิน คนปลายซอย จากไทยโพสต์มาให้ได้ฟังกัน ในบทความที่มีชื่อว่า ประณีตข้าวแบรนด์โลก โดยบทความนี้ให้ภาพรวมของความจำเป็นในการปฏิรูปอุตสาหกรรมข้าวไทย เนื่องจากประเทศไทยไม่สามารถแข่งขันด้านปริมาณกับอินเดียและเวียดนามได้อีกต่อไป โดยมีผลผลิตต่อไร่ที่ต่ำกว่า แต่ต้นทุนใกล้เคียงกัน รัฐบาลชุดปัจจุบันจึงผลักดันกลยุทธ์สำคัญ เพื่อเปลี่ยนจากการผลิตเชิงปริมาณ ไปสู่การแข่งขันด้านคุณภาพและมูลค่าเพิ่มแทน แนวคิดหลักคือการสร้างหมวดสินค้าใหม่ในตลาดระดับบน โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่าข้าวประณีต ซึ่งเป็นข้าวคุณภาพสูงที่เน้นการสร้างเอกลักษณ์และเรื่องราวเพื่อขายในราคาที่แตกต่างจากข้าวทั่วไป การดำเนินการนี้เน้นการคิดเชิงระบบตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยใช้ประโยชน์จากความหลากหลายของพันธุ์ข้าวไทยกว่า 5,000 สายพันธุ์ และการตลาดเชิงกลยุทธ์เพื่อยกระดับข้าว ให้เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมมูลค่าสูง กลยุทธ์ดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อนำพาเศรษฐกิจข้าวไทย ออกจากวงจรการแข่งขันราคา และสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับเกษตรกร ผ่านการกำหนดทิศทางอุตสาหกรรมใหม่ทั้งหมด